เข้ามา
รถ
นี่ถึงรถหมดเมื่อกี้รถแน่นหมด
เหรอ
วิ่งมาช่วยค่อยๆปลด
ไปอีกหน่อยก็ได้ลุง
รอริมซ้ายด้วยนะครับเสาไฟฟ้ามันล้ม
ไฟฟ้ามาทำยัง มาดูยัง
มาดูแล้วครับพี่แค่เข้ามาดูกลับไป
ดึงเลยดึงเลยทำ action ไปเลยทำอะไรก็ทำไปเลย ใช่ครับพี่ดี
เหมือนกันนี่นะครับ ของพี่น้อง ไม่คุ้นหน้าเลย อ๋อ หน้าแม่ครับหน้าแม่เพราะว่าไม่